สวัสดีค่ะ วันนี้มีลายบัวสวรรค์ราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทมาแล้วนะคะ ตามคำเรียกร้องนะคะ ทุกคนถามกันว่าลายบัวสวรรค์มีราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าไหม มาแล้วค่ะ สีลายไม่เยอะนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายไม่เยอะเหมือนเดิมนะคะ ลายบัวสวรรค์สวยมาก สีเยอะมากนะคะ เริ่มผืนแรกสีเหลืองนะคะ สีเหลืองนะ สวยมากนะคะ บัวสวรรค์เนี่ยมันมีหลายตัวนะคะ ของเรามีตั้งแต่ตัวสองร้อยแปดสิบอินโดนะคะ สีเหลืองนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวสองร้อยห้าสิบ กว้างสองหลาครึ่ง แล้วก็มีตัวหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท กว้างสองเมตรนะคะ อย่างงนะคะ เพราะว่า มันจะมีอยู่สามตัวนะคะ ที่เป็นลายบัวสวรรค์ แต่ว่าสวยทุกทุกทุกแบบนะคะ ตัวนี้สีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินนะ ต่อไปนะคะ เป็นสีบานเย็นนะ ผ้าซับน้ำทุกผืนนะคะ ราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ สีบานเย็นนะ สีสวยทุกผืนลายน้อยนะคะ ใครที่หาลายน้อยคือตัวนี้เลยนะคะ สีแดงนะคะ สีแดงเจ๋มมากเข้าแล้วนะคะ สีแดงนะ จ้ะ ต่อไปนะคะ เป็นสีม่วงม่วงอ่อนนะคะ ม่วงอ่อนเป็นม่วงหวาน สีออกพาสเทลนะคะ ตัวนี้สวยมากนะคะ เป็นสีมาใหม่นะ ต่อไปนะคะ ม่วงเข้มนะคะ ม่วงเข้มนะ ต่อไปจ้ะ เป็นสีโอรส สวยมากเลยนะคะ สีโอรสนะ ต่อไปสีส้ม สีเข้าใหม่นะคะ สีส้มสวยมากเลยนะคะ ราคาแค่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะ สีขาวจ้ะ สีขาวดอกน้ำเงินนะคะ สวยเหมือนกันตัวนี้นะคะ สวยทุกสีลายน้อยนะคะ ต่อไปค่ะ สีชมพูค่ะ ชมพูพาสเทลเนาะ สีชมพูพาสเทล ต่อไป สีเขียวค่ะ สีเขียวนะคะ ต่อไปเป็นสีฟ้าพาสเทลนะคะ สวยทุกผืนนะคะ ใครสนใจก็คือทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาแค่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะ ผ้าซับน้ำทุกผืนใครชอบลายน้อยๆนะคะ ซื้อฝากแม่ฝากเพื่อน เป็นของขวัญนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ร้านเรามีเก็บเงินปลายทางนะคะ ขอบคุณมากค่ะ